สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel ที่ติดตามอยู่นะครับ <coughs> และก็เข้ามาชมนะครับผมกับคลิปบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ จะมาแนะนำวิธีการเอาเสียงแต่ง นะครับ Sound User นั่นเองนะฮะที่แต่งไว้แล้วเอามาลงในเครื่อง นะครับ เครื่องที่รองรับนะครับ อของ Yamaha PSR ตระกูล S นะครับ ไล่ตั้งแต่หลายรุ่นได้เลยครับผมถ้าว่าเป็นเสียงแต่งนี่คือแต่งมาจากในเครื่องแล้วเราเก็บไว้นะครับผม วิธีการนะฮะ คือเข้าไปที่ User นะครับ นี่ครับ User นะครับมีทุกรุ่นครับ User อาจจะบางรุ่นก็ไม่ได้เขียนว่า Voice Expansion นะครับ ถ้า Voice Expansion นี่หมายความว่าเป็นเสียงแซมนะฮะ User กับ Voice Expansion มันจะอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับผม จากนั้นก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับแฟลชไดรฟ์ที่มี user voice นะครับ แล้วก็มาเลือกครับผม ก็มาเลือกนะฮะกดเลยฮะ ถ้าเป็นของรุ่น SX จะเป็นแบบนี้ฮะ แต่ถ้าเป็นของรุ่น S ก็กดเข้าไปในรู้สึกจะเป็นปุ่มนี้เลยครับ ปุ่มนี้แหละครับ แล้วก็เลื่อนแท็บนะครับ จะมีแท็บซ้ายขวา เลื่อนไปหา ยู เอส บี นะครับ อันนี้มันจะขึ้น ยู เอส บี แล้วนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาใส่ไว้ในนี้นะครับ นี่ครับ user sound พอเรากดเลยครับนะฮะ สมมุติว่าเราจะเอาเสียงกีตาร์ clean นะครับ กีตาร์ clean เราก็ลองกดฟังดูนะครับ กดที กดผิดปุ่มผิดนี่แหละ เอาตัวใหม่มาใส่ กดฟังได้เลยนะฮะ นี่ผมเปิดดังค่อยไปหน่อย เอาที่มัน ก็คือมันมีแล้วนะครับ ก็คือไปเลือกเอาเลยครับ เลือกที่เราต้องการนะฮะ นะฮะ สมมติว่าเราเสียงนี้นะฮะ นี่ครับพวกเสียงนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็ไปทำการ Copy นะครับ กดที่ไฟล์นะครับ Copy นะครับนี่ครับ Copy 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 นะครับ Copy มันจะเหมือนกันครับ ถ้ารุ่นข้างก็จะปุ่มกดจะอยู่นี่ครับ แต่ว่าไฟล์ Copy มันจะอยู่ข้างล่างตรงหนึ่งถึงแปดนะฮะ น่าจะเป็นเลขสามนะครับ กด Copy เสร็จแล้วก็มาเลือก เลือกเลยครับ เลือกเสียง จากนั้นก็ Copy นะครับ กดที่ Copy เลยนะฮะ Copy แล้วทีนี้เราจะไปไว้ที่ไหนนะครับ เราก็ย้ายมาที่ User นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นรุ่นของ ตระกูล S ก็จะมีแท็บอยู่ตรงนี้ด้านซ้ายด้านด้านขวามือนะฮะ กดปุ่มซ้ายหาคำว่า User ครับ แล้วก็ Paste นะฮะ แต่ว่ารุ่นนี้มันจะคำว่า Copy here นะฮะ มันจะขึ้นคำว่า Copy here กดตรงนี้นะครับ ปั๊บเนี่ยครับ มันจะถามว่ามีอยู่แล้วจะเอาไหมก็บอกว่า yes yes all เลยนะฮะ เข้าไปแล้วครับนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็คือ เสียงแต่งนะครับ นะครับ มีการเอาเสียงแต่งใส่เข้าไปนะครับผม นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหมวดนี้เลยครับ วิธีการจะเช็คว่าเสียงแต่งเราอยู่ที่ไหนนะครับ ก็มากด user อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วมันจะมีคำว่า voice expansion อย่างนี้นะฮะ เนี่ยครับ ถ้ามันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ต้องกดเลข แปด ตัวบนนะฮะ ถ้าเป็นรุ่น S นะครับ คือกดปุ่มนี้ปุ๊บ มันจะออกมาหา มันจะออกมาหาคำว่า user เลยนะฮะ จะเจออย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็เลือกใช้แล้วครับ เอามาเมมไว้ในแปดปุ่มนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม